สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนอาดับชั้นวาสามทับหกวันนี้มาพูดเกี่ยวกับวันครูแห่งชาติค่ะ วันครูแห่งชาติตรงกับวันที่ สิบหก เดือนมกราคมของทุกปี คำว่าครูมาจากศัพท์ภาษาบาลีสันสกฤตคือคุรุที่แปลว่าหนัก อันหมายถึงความรับผิดชอบในการอบรมสั่งสอน วันครูจึงเป็นวันระลึกถึงความสำคัญของครู ส่วนใหญ่จะให้วันนี้เป็นวันหยุดของครูและนักเรียน บางแห่งมีการเฉลิมฉลองเพื่อเป็นเกียรติและจัดงานเลี้ยงสำหรับครู คำขวัญวันครูครั้งที่หกสิบเจ็ดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ให้ไว้ว่าครูดีจิตดีมีอนาคตค่ะ วันนี้น้องไข่มุกมีกรมามอบให้คุณครูทุกท่านค่ะ เป็นปูชนียบุคคล กุศลสร้าง เป็นแบบอย่างแบบพิมพ์มีมากค่า เป็นเรือจ้าง เป็นครูควรบูชา จิตก้าวหน้าได้ดี เพราะมีครู
วันนี้นะคะเด็กๆได้รู้ความหมายและความสำคัญของวันครูแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีความสำคัญของวันครูแล้วนะคะ ก็ยังมีความสำคัญของอะไรคะ วันเด็กนะคะ ต่อไปอนุบาลสามทับสามนะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับความสำคัญของวันเด็กนะคะ
ที่ชื่อเด็กหญิงพัชนกสุขจิตเป็นตัวแทนระดับชั้นอนุบาลสามมาพูดเกี่ยวกับความสำคัญของวันเด็กแห่งชาติค่ะ คำว่าเด็กหมายถึงคนที่มีอายุยังน้อย ยังเล็กอ่อนวัย เช่นเด็กชายคือคำนำเรียกเด็กผู้ชายที่มีอายุ ยังน้อย ยังเล็กอ่อนวัย เช่นเด็กชายคือคำนำเรียกเด็กผู้ชายที่มีอายุไม่เกินสิบสี่ปีบริบูรณ์ค่ะ และเด็กหญิงคือคำนำเรียกเด็กผู้หญิงที่มีอายุไม่เกินสิบสี่ปีบริบูรณ์ค่ะ ผู้ใจขอบคุณค่ะ
ความสำคัญของวันเด็กแห่งชาติ เพื่อให้เด็กได้รู้ถึงความสำคัญของตนเกี่ยวกับสิทธิ หน้าที่ ความรับผิดชอบ ระเบียบวินัย ที่มีต่อตนเองและสังคม มีความยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ซึ่งแสดงว่าเด็กเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ามากที่สุดของชาติ
วันเด็กแห่งชาติตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปี วันเด็กแห่งชาติปีนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่สิบสี่มกราคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก คำขวัญวันเด็กประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหก หกโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้มอบคำขวัญเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ เพื่อเป็นข้อคิดคติเตือนใจกับอนาคตของชาติคือรู้และ ที่วินัยฝ่ายความดี หนึ่งสองสามโชคชัยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อนุบาลสามทับสามและสามทับหกนะคะวันนี้
Once upon a time.
เกิดเป็นคนไทย อยู่ในพื้นแผ่นดินไทย ตั้งมั่นในใจเอาไว้ ต้องตอบแทนพระคุณ เป็นเด็กไทยทั้งที มนทินไม่มีให้มองมน ร้องเป็นเพลงเตือนใจทุกคน เติบโตคุณเป็นคนอย่างไร
ต่อไปนี้ จะไม่มีคำว่าโกงกิน ลบให้สิ้นอย่าให้ใครชาติไหน ว่าเราเหมือนก่อน เยาวชนคนไทยวันนี้ สัญญาเป็นคนดีแน่นอน ตามคำสอน ที่สอนสั่ง
ซื่อสัตย์สุจริต พูดความจริงกล้าเปิดเผย
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จิตสาธารณะมีน้ำใจ
รู้ไว้
ขอเสียงขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ยอมรับแก้ไขยังทัน รู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น อยู่อย่างเพียงพอด้วยความพอดี